ห้อยไปกับกระเป๋าก็ได้ หรือว่าห้อยไปกับกางเกงก็ได้ครับ ผมพามาดูที่เก็บฟิลเตอร์อันเก่าของผมแล้วกันนะผมใช้เป็นอันนี้ครับมันราคาถูกนะประมาณ สวัสดีครับผมดังครับ วันนี้ผมมารีวิวสินค้าอีกแล้วครับ กับเจ้านี่เลยกระเป๋า K&F Concept ครับผม เป็นกระเป๋าสำหรับใส่ เอ็น ดี Filter แบบวงกลมนะครับ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เลย ผ้าของเขาเนี่ยคือมีลักษณะที่มันกันน้ำนะครับ แล้วก็มีโลโก้ K&F Concept ตรงนี้ครับผม ส่วนตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นแม่เหล็กครับ มันสามารถเปิดปิดอย่างนี้ได้นะครับ พอเปิดแม่เหล็กมาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นตัวซิปก่อนนะครับ ซิปก็สามารถรูดปิดรูดเปิดได้ครับ พอเปิดแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นช่องสำหรับใส่ เอ็น ดี Filter สี่ ช่องนะครับ เราสามารถใส่ฟิลเตอร์ธรรมดาก็ได้ เอ็น ดี Filter ก็ได้ ซี พี แอล ก็ได้นะครับ ได้หมดเลย ก็จะมีมาให้ทั้งหมด สี่ ช่องครับ จุดที่ต้องระวังนะครับก็คือที่ตูดนะครับ นี่ตรงตูดเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่ามันจะมีรูเห็นไหม ซึ่งพอมันมีรูนะครับ เวลาเราจะใส่พวก เอ็น ดี Filter ที่มันเล็กๆ อย่างเช่น Hydra ตัวนี้นะครับ ก็ไม่สามารถใส่ได้ครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใส่กันดูว่ามันสามารถใส่ได้ไหม แต่จากที่ผมดูผมว่ามันน่าจะไม่ได้นะ ไม่งั้นมันจะหลุดออกไปนะครับ เนี่ย อันนี้คือส่วนของด้านในนะครับ มาดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะเป็นตัวตีตุ๊กแกแบบนี้นะ เอาไว้ติดกับเข็มขัดนะครับ เวลาเอาไปท่องเที่ยวก็รัดเข็มขัดได้นะครับ หรือถ้าเกิดใครไม่อยากใช้เข็มขัดนะครับ ตรงนี้ก็สามารถห้อยกับกระเป๋าได้ครับ ซึ่งเราก็จะต้องมีตัวนี้ครับเนี่ยตัวตะขอเกี่ยวตัวเนี้ยถ้าเกิดทุกคนมีนะครับก็สามารถใช้งานได้ครับ โดยการห้อยไปกับกระเป๋าก็ได้ หรือว่าห้อยไปกับกางเกงก็ได้ครับ ผมพามาดูที่เก็บฟิลเตอร์อันเก่าของผมแล้วกันนะผมใช้เป็นอันนี้ครับมันราคาถูกนะประมาณจำไม่ได้แล้วไม่เกินร้อยนะครับ มันก็จะเป็นกระเป๋าแบบนี้ อ่ะ นี่ครับ ข้อดีก็คือมันราคาถูกครับ แต่ข้อเสียเนี่ยก็คือมันหยิบใช้งานไม่สะดวกเท่ากับแบบนี้นะครับ เพราะว่าเราจะต้องเก็บแบบนี้ไว้ในกระเป๋าใช่ไหมแล้วก็เวลาจะหยิบออกมาใช้นะครับ มันจะแบบลำบากนิดนึง เพราะฉะนั้นนะครับก็เลยซื้อแบบนี้มาครับ มาลองใส่ดูอ่ะเดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูนะครับว่าพอใส่ไปแล้วมันเป็นไงนะครับ อ่านี่ก็คือ เอ็น ดี Filter Hydra กับ Filter ซี พี แอล มีสองอันนะครับ ผมก็จะใส่ไปที่ช่องตรงนี้เลย นี่ครับปิดได้นะ แต่กระเป๋ามันจะตุงๆมานิดนึงนะครับนี่ ทีนี้ครับผมอ่ะมีเลนส์ สิบสี่ จี เอ็ม นะครับ แล้วก็ติด เอ็น ดี Filter ที่ท้ายเลนนะครับ มันก็จะเป็น เอ็น ดี Filter ที่มีลักษณะแบบนี้ครับ เป็น เอ็น ดี Filter แบบเล็กแบบนี้ใช่ไหมทีนี้เวลาผมจะใช้งานมันเนี่ย ด้วยความที่มันเป็นกล่องเก็บแบบนี้ถามว่ามันเท่ไหมวะถามว่ามันเท่ไหมมันก็เท่ดีนะครับ แต่ว่าเวลาจะหยิบใช้งานเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าลำบากมากๆนะครับ ลองนึกสภาพว่าเราจะหยิบ เอ็น ดี มาใช้นะครับ เราก็ต้องหยิบกล่องนี้มาก่อนใช่ไหมต้องมาเปิดนะครับ หยิบ เอ็น ดี ใส่ปุ๊บ เวลาจะเก็บเราก็ต้องหยิบ เอ็น ดี ปุ๊บใส่เก็บเข้ากล่อง เก็บเข้ากระเป๋าอะไรเงี้ย มันลำบากมากนะครับ เวลาการเอาออกไปใช้ข้างนอก เวลาท่องเที่ยวที่มีเวลาแบบเร่งรีบอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการที่ผมเนี่ยไปซื้อเจ้าตัวกระเป๋าตัวแบบที่มันห้อยกับกางเกงได้นะครับ แล้วทีนี้เวลาผมไปเที่ยวใช่ไหมผมก็ห้อยกับกางเกงเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวว่าจะเอาสักหนึ่งช่องในนี้นะครับ เป็นตัวใส่ เอ็น ดี Filter แบบสี่เหลี่ยมตัวนี้ด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะ work ไหม แต่ว่าเอามาลองให้ดูก่อนนะครับ อ่ะผมก็จะใส่เข้าไปนะครับ เวลาหยิบใช้ก็ก็หยิบมานะครับ ฟึบ อ่ะแล้วก็เอามาใช้งานได้นะครับ ผมก็คิดว่ามันน่าจะสะดวกกว่าการที่ไม่มีนะ แต่ก็ ข้อเสียของมันก็คือมันไม่ใช่ ตูดมันมีรูอะครับ เวลาผมใส่ เอ็น ดี filter ที่เป็นแบบเล็กๆแบบนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะหลุดไหมเนี่ย เอ็น ดี แบบเล็กๆแบบนี้ ก็เดี๋ยวลองไปใช้มาดูก่อนนะครับ แล้วถ้าเกิดยังไงก็เดี๋ยวผมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปแล้วกันนะว่าโอเคมันใช้งานได้อะไรประมาณนี้นะครับผม แต่จากที่ลองใส่นะผมว่ามันก็เนี่ยลองเขย่าเขย่าดูนะครับ มันคือมันมีรูก็จริงแต่ว่ารูมันไม่ได้แบบหลุดออกไปข้างนอกเห็นไหมผมว่ามันก็น่าจะพอที่จะ ใช้งานได้นะครับ ก็จะเอาไอ้เจ้าเลนส์ฟิลเตอร์ที่ใช้บ่อยๆพวกนี้ ใส่ไว้ อ่ะใส่ไว้แยกกันแล้วก็อ่ะพอ เอ็น ดี ใส่นะครับ ซี บี แอล ใส่ก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมสี่เหลี่ยมก็เอาไว้ใส่นะครับ แล้วก็อันนี้เอาไว้ ตรงกลางประมาณนี้ เอ็น ดี ที่ผมใช้บ่อยๆนะของเจ้าตัวนี้อันนี้ขอขอพูดโม้ <laughs> นอกเรื่องหน่อยนะครับ ผมก็จะใช้เป็นเจ้าตัวของ หนึ่งจุดสอง กับ หนึ่งจุดแปด นะครับ มันจะมีตัวเลขอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวเลขมันก็คือยิ่งน้อยก็ลดแสงน้อยครับ ยิ่งมากก็ลดแสงมาก มันจะมี ศูนย์จุดเก้า หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดแปด แล้วก็สามนะครับ ผมจะไม่ค่อยได้ใช้อันที่มืดที่สุดกับสว่างที่สุดนะครับ ส่วนใหญ่จะใช้อยู่แค่สองอันนี้แหละ อ่ะไม่เกินสองอันนี้นะครับ ก็จะเอาไปแค่สองอันพอ หรือว่าเอาไปให้หมดเลย เอาไปให้หมดเลยแล้วกัน <laughs> ก็ก็ใส่ไปให้หมดเลยแล้วกันนะเวลาไปเที่ยวนะครับ มันก็จะสะดวกดีนะครับ เอ็น ดี filter ในงานวิดีโออย่างที่ผมบอกไปทุกๆคลิปนะครับ ว่ามันมีความสำคัญมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะครับ หา เอ็น ดี filter มาใช้กันด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ ให้ช่อง Drunk Story หน่อยครับ เรื่องดีๆที่มีมาให้เรื่อยๆนะครับ คลิปหน้าจะมีรีวิวอะไรเจ๋งๆมาฝากอีกนะครับผม ก็เดี๋ยวเราเจอกันครับ วันนี้ลาไปกับเจ้าตัว K&F Concept ครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ฝากกด Subscribe หน่อยนะครับ